สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องถูไถบายเวฟนะครับ สวัสดีตอนเช้าตอนที่สองของทริปน่านเอ้ย ของทริปใต้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งคือเราจะมีอ่ากลุ่มคนที่อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ ร่วมทริปกับเราด้วยนะครับ เป็น one day trip แต่เดี๋ยวเราจะไปนัดเจอกันที่สะพานอะไรนะศรีสุราษฎร์เดี๋ยวก่อนอื่นคือแวะเติมน้ำมันก่อนอ๋ออันนี้คือตลาดเช้าเนาะ ตอนเช้าที่นี่เย็นๆนะแต่ไม่ถึงกับร้อนอะ ร้านอาหารก็เยอะด้วย อันนั้นคือแม่น้ำเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นเนาะ อากาศดีครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะยี่สิบปลายๆเนาะ แต่พอกลางวันนี่สามสิบปลายๆเนาะ เนี่ยเราไปขึ้นสะพานนู้นแหละ พระจันทร์ดวงเบ้อเร่อเท่อ ดูครับดูครับสะพานโอ้โหคือกลางคืนเว้ยคือเขาเปิดไฟสะพานสวยมากเนี่ยเปิดไฟตรงนี้สวยมาก เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะ เดี๋ยวเติมใส่ถังสำรองด้วย ยังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ได้ใช้เพราะว่าเที่ยวเยอะแล้วก็ กลัวหลุดนอกเส้นทางไงพออยู่นอกเส้นทางกลัวไม่มีปั๊มอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวซื้อเติมไว้ เติมสำรองไว้เผื่อเลย สักห้าสิบก็ได้ ไม่อยากใส่ไปเยอะ เอาแค่แบบพอใช้ได้อะ ครับ แล้วพี่ใส่ข้างหน้าอีก ไปถึงร้อยเลยก็ได้ครับ เอาเป็นร้อยพอดีเลยนะครับ อากาศตอนเช้าก็ดีมากครับที่นี่ขนาดออกมาจากเมืองแล้วนอกเมืองยิ่งดีเลยเนี่ยดูดิความสวยไม่แพ้ตอนเย็นเลย <laughs> พอขับแบบแล้วชิลๆอ่ะ โอ้ชิลมากครับท่านผู้ชม แดดส่องหน้าเบาๆนะครับ อากาศก็เย็นๆด้วย นี่ครับท่านผู้ชมสะพานศรีสุราษฎร์ เขาบอกว่าสวยเดี๋ยวลองไปดูซิว่าสวยจริงหรือเปล่า เราจะขึ้นมานะครับ อ๋อที่นี่คือแม่น้ำตาปีนะ ที่ไหลผ่านตัวเมืองเมื่อกี้ที่เราอยู่อ่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด สวยมากครับ สะพานสูงด้วย โอ้โห นู่นไงปากอ่าว สวยครับสวย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปละตอนนี้สมาชิกครบละอันนี้น้องที่อยู่สุราษฎร์เนาะ น้องๆหรือพี่ๆเนี่ยน่าจะพี่ๆเนี่ยแหละ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่สะพานไม้อ่าวเตล็ด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่สะพานอ่าวเตล็ดกันนะครับ จะไปชมวิวอารมณ์แบบเป็นสะพานไม้แล้วก็ยื่นออกไปในทะเลอะไรอย่างเงี้ยเห็นมีคนถ่ายรูปลงเพจผมนะก็เลยเออลองไปดูหน่อยสิแล้วก็จะแวะทานข้าวที่สวนตาสันกันนะครับ นึกว่าป้ายนครศรีโอ้ ป้ายสุราษฎร์เส้นนี้ก็ใกล้เข้านครศรีแล้วนะครับไปแป๊บเดียวนี่เราไปขนอมและสิชลนะครับถนนเลียบชายหาด ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณเกือบแปดโมงแล้วแหละอากาศยังเย็นอยู่นะที่นี่ ทุกคนครับเราเจอหมอกด้วยเห็นว่ามองขึ้นไปดิฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเลยหมอกนะครับหมอก เนี่ยเมฆลอยต่ำมากเลยอ่ะดูดิโอ้ตื่นเต้นว่ะ หน้าร้อนนะเนี่ยเจอหมอก <laughs> เออเสื้อและภาคใต้มีหมอกตลอดจริงๆดูดิเนี่ย เห็นป่ะ หมอกนะไม่ใช่ควันไม่ใช่ฝุ่นนะบอกก่อนอันนี้ หมอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ยไม่แน่พรุ่งนี้คีรีวงเรา มีหมอกเปล่าโอ้ยขนลุกอ่ะเออไม่เจอหมอกนานแล้ว โอ้ โอ้ยชอบอ่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นหมอกไหมดูดิดูดิโอ้โหชอบ มารอบนี้คุ้มมากครับดูดิ โอ้ยตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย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 ไม่เห็นภูเขาแล้วเนี่ยนี่หมอกแท้ๆเลยไม่ไม่ใช่ฝุ่นแน่นอนบอกแล้ว ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในป่าอยู่ในเขาอีกแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิวอ่าวเตล็ดกัน เจ๋งอ่ะเจ๋งแล้วแสดงว่าถ้าน้ำขึ้นน้ำก็ขึ้นมาถึงนี่เลยดิ
เออ เรียนเรา
ไหนสะพานไหมอ๋อเนี่ยสะพานอยู่นี่ จอดนะจอดนี่นี่นี่จอดนี่แหละ เออจอดไหนก็จอดแล้วตอน ตอนนี้เรามาถึงอ่าวเตล็ดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่สะพานนู้น โอเคครับอันนี้เป็นพี่ที่สำหรับดูแลเรืออยู่ใช่ไหมพี่ที่นี่จุดเด่นก็คือเป็นปลาโลมาสีชมพูใช่ไหมพี่
ปลาโลมาสีชมพู
อ่า
และก็สักการะโกนุ้ยหลวงปู่ทวด
อ๋อ อ๋อ
เหยียดน้ำทะเลจืด
แล้วถ้าเหมาเรือนี่ประมาณกี่บาทนะพี่
หนึ่งพันบาทไม่เกินเจ็ดคนต่อลำ
หนึ่งพันบาท ไม่เกินเจ็ดคนต่อลำประมาณใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะพี่
ประมาณก็ไม่เกินสองชั่วโมง
ไม่เกินสองชั่วโมงก็ได้ชมปลาโลมาด้วยเขาบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้เลยคือเจอแน่นอนใช่ไหมพี่
เจอแน่นอน
เจอแน่นอนด้วยก็ใครมีโอกาสมาที่นี่ก็มาที่นี่นะครับที่นี่เรียกว่าอะไรนะพี่อ่าวเตล็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวให้ดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานนะจ๊ะเฟี้ยวๆเลยดูดีโอ้โหงามๆ โอ้โห วิวสวยมากดูสิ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 เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างบนให้ดูดีกว่า ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอเคทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่สวนตาสันนะไปแวะทานข้าวก่อนเดี๋ยวให้ดูทางขากลับนี่สวยมากเมื่อกี้ลองส่องกระจกหลังมาตอนขามาอย่างสวยครับ ดูดิเห็นปะ โอ้ วิวสวยมากครับท่านผู้ชมดูสิดูสิดูข้างหน้าสิ เหมือนเรามาขี่เล่นในป่าอะไรเงี้ย <laughs> ถึงแล้วครับท่านผู้ชมสวนตาสันนะจะไปดูดิว่ามันจะมีน้ำไหม โอ้ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนตาสันนะครับ ตอนนี้ฟอร์ซ่าเรายางรั่วเนาะ เดี๋ยวเขาจะแยกตัวไปไปปะยางแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้เป็นยังไง จะบอกว่าสวนตาสันจะมีร้านอาหารให้นั่งนะครับ เฮ้ยเย็นว่ะ ตรงนี้มันอารมณ์แบบเป็นเหมือนคลองน้ำใสอะที่สุราษฎร์อะเนี่ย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 คือเล่นน้ำได้นะ เขาให้ถอดรองเท้าบริเวณนี้นะครับ เนี่ยน้ำใสมากอะ โอ้ เฮ้ยชอบอะ ดูดิ คือเล่นน้ำได้นะ เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับที่สปาปลา เอาเท้าลงไปแล้วปลามันจะตอดนะ เดี๋ยวเราต้องลองดู เฮ้ยชอบชอบอยากได้สวนอย่างเงี้ยไว้ไว้ในบ้านเลยอะ <laughs> ชอบมาก มีน้ำตลอดปีด้วยนะเนี่ย ดูนะจ๊ะ ผมจะเอาเท้าลง อุ้ยน้ำเย็นปลาตอดปลาตอด จักรจี จักรจีจักรจี ปลาเยอะมาก จักรจีมากครับท่านผู้ชม ดูดูดู ดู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 ปลาปลาเยอะมาก ดูดิ ดูปลาเป็นร้อยเลยมันรุม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ขนอมนะครับ ไฮไลท์ของวันนี้กัน เดี๋ยวไปดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันไปกัน ตอนนี้ถังที่เจ็ดแล้วนะเนี่ย สำรองยังไม่ได้เติมเลย เออขนอมเนาะสี่สิบห้าสิบบาท สองจุดสามสามลิตร นี่ครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายแล้วก็คือ ทะเล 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 แถวนี้รีสอร์ทเยอะมากครับ อากาศไม่ร้อนนะ แต่แดดร้อน อันนี้คือถนนที่เลียบชายหาดแล้วใช่ไหม
ก็คือตรงเนี้ยมันสามารถไปเขาไข่ดำได้ไง
อ๋อ
ตรงอย่างเดียวไง แต่มันไม่รู้ว่าทางไอ้เนินเทวดาอะมันมันเข้าทางไหนไง
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ตรงนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเนินเทวดานะครับ โคตรสวยเลย แต่ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรต้องไปตรงถนนเลียบชายหาดเนาะ ของเขาไผ่ดำ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปที่ถนนเลียบชายหาดนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ของเรานี่เอง ไปกัน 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 โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนเลียบชายหาดนะจ๊ะ นู่นเราจะไปตรงนู้นกัน โอ้ ถนนดีครับท่านผู้ชม สวยสวย โอ้ นี่แหละ นี่แหละที่เราต้องการ โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชม โอ้โห ถนน โอ้โหถนนนี่แบบ ดูดิ สุดจริงอ่ะดูดิ เห็นป่ะเห็นป่ะ อือหือ ตอนนี้เราก็เข้าเขตอุทยานแล้วนะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะขนอมหรือเปล่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ ขอจอดแป๊บนึง ถ่ายรูปก่อน
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งชอบชอบเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนมันจะมีตรงไหนที่เห็นถนนยาวๆป่ะ
ยาวเลย
โค้งๆอย่างเงี้ยเลยเคยเห็นเขาถ่ายรูปกันอยู่นะ
มันมีช่วงเมื่อกี้อะพี่
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ามันทางขากลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเลยมาแล้วไม่เป็นไร
เล็ก เสียว
มันต้องอย่างเงี้ยแหละสนุก
นี่หนูเกิดเนี่ยมันได้ไม่ง่วง
ใช่
ลุกนะ ลืนนี้มันนะ
โชคดีนะครับที่วันนี้เรามีพี่ๆน้องๆมาร่วมทริปกันสนุกสนานไม่มีเราก็ไม่รู้ทางเหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องมาตาม จี พี เอส มั่วๆนี่เขารู้ทางสวยๆงามๆนะครับนี่ก็จุดชมวิวนะโอ้เห็นแบบทะเลกว้างไกลเนาะ โอ้สวยอ่ะสวย โหไม่เคยมาที่นี่เลยเนี่ยเหมือนเป็นทางสร้างใหม่ด้วยเลยตรงนี้ สวยสวยสวยทุกคนต้องมานะ อันนี้ถนนขนอมสิชลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นถนนเลียบชายหาด สวยครับสวยมากดูดิ น้ำมันสีฟ้าครามเลยเนี่ย ถึงแล้วขึ้นข้างบนเนี่ยอันนี้ Moon Coffee โรติ ตอนนี้เราอยู่ที่ Moon Coffee and Roti นะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยเขาบอกว่ามีสเต็ก Moon Steak แสดงเขาจัดเป็นโซนๆ ก็จะมีโซนร้านกาแฟแล้วก็นั่งชิลริมทะเลเนาะ เจ๋งดี ตรงนี้สเต็ก อืม คือถ้าเป็นตอนเย็นนะน่าจะสวยกว่านี้ อันนี้แดดยังแรงอยู่ ตรงนู้นมีที่นั่งแบบเป็นเป็นเหมือนตะข่ายอะนั่งตรงนั้นได้ ข้างล่างลงไปถ่ายรูปได้นะ อืม อืม โอเคครับ ตอนนี้ผู้ร่วมขบวนทั้งหมด หก คันแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสู่วัดตะไคร่นะครับ เจดีย์วัดตะไคร่ก็มีพี่ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ที่ดูช่องเราอยู่ติดตามมาด้วยนะครับนะพี่เขาก็เป็นคนนำไปนะครับ แล้วก็วันนี้สนุกมากครับ ดูวิวครับ ดูวิวท่านผู้ชมดูวิว โอ้โห วันนี้เขาพายดำมะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย โกโปรมันอาจจะกว้างนะ แต่ว่าคือมันขับจริงๆสวยมาก ลมเย็นนะครับ แต่แดดแรง แรงมาก ขนอมไปสิชลนะครับ เส้นนี้ ดูดิ ฝั่งนี้ก็ไม่แพ้ฝั่งอันดามันนะ ฝั่งอ่าวไทยอ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับ ที่จะตรงเข้าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ ซึ่งตอนนี้เราจะไปเจดีย์ไอ้ไข่ก่อนนะครับ อันนี้ให้พี่ที่รู้ทางนำแล้วนะครับ ทางเข้าวัดนะฮะก็จะมีไก่ขันเนี่ยเต็มเลยนะ ดูดิ ไก่ทอง ไก่แจ้ ไก่อะไร ไก่ชน <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ละมั้ง โอ้โห สวยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรทานก่อนดีกว่า หิวน้ำมากๆเลยครับท่านผู้ชม คือตอนนี้เราอยู่ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ก็วิวเป็นภูเขานะ ล้อมรอบ แถวนี้มีน้ำตกเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินไปไหว้พระสักนิดหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เขาบอกให้มาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา มีลอตเตอรี่ขายเต็มเลย แต่ก่อนซื้อต้องไปไหว้พระก่อนนะ <laughs> จะได้เลขเด็ดกันเลย
สาธุขอให้ได้ งวดที่แล้วไม่ได้ซื้อเสียดาย
ที่นี่หวยเพียบ
<laughs> คือที่นี่วัดสวยนะเนี่ย สวยมาก ด้านในก็ตกแต่งด้วยผ้านะครับ
ไอ้ย้ายไปฝั่งนู้น
อ๋อ ย้ายฝั่งนู้น
ตอนแรกตอนแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง
ย้ายทุกปีอะไรว่างี้
ย้ายทุกปีใช่ ทุกรอบเลย ถ้าเรามาบ่อยเราจะมึน
<laughs>
เราจะ
เราจะทำบุญนะฮะ ตารางเมตร เอ้ย ตารางวาละบาทหนึ่ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่น้ำตกยอดน้ำนะครับที่อยู่ใกล้ๆนี้ห่างจากตรงนี้ยี่สิบโลไปแทนน้ำตกกรุงชิงนะครับเพราะว่าน้ำตกกรุงชิงมันต้องเดินแล้วก็คือมันต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวันอะเราก็เลยเออไม่เป็นไรมาตรงนี้แทนแล้วกัน ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกจะน้ำจะมีน้ำไหมจะเหมือนสระบุรีหรือเปล่า แต่ <laughs> เขาบอกว่าที่ใต้นี่น้ำน้ำเขาเยอะอยู่แล้ว ข้างหน้าเรานี่แบบอือหือ ถนนแล้วก็เป็นภูเขาเนาะ สวยมากครับท่านผู้ชมเหมือนต้นเมเปิลเลยเนี่ยดอกเหลืองๆเขียวๆสลับกันแบบโอ้โห ไม่เคยเห็นอะเอาจริงๆน้ำตกยอดน้ำสามกิโลตรงนี้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่น้ำตกน่าจะเยอะ โอเคแล้วก็ถึงแล้วนะอุทยานแห่งชาติเขานันเนาะ โอ้โหโอ้โหทางโอ้ย เออแต่ชอบชอบชอบไม่เป็นไรเอาคันนี้มาไม่กลัวไปได้ครับ สบาย โอ้โหสะเทือนสะเทือน เฮ้ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกยอดน้ำเนาะคือโชคดีเข้ามาแถวนี้ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เงียบมากคือไม่คนไม่มีคนรู้จักในอุทยานแห่งชาติเขานั้นนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูน้ำกันถึงแล้วถึงแล้วอันนี้เดินไม่ไกลนะประมาณร้อยเมตรได้มั้งโอ้โหสวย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 มีเด็กมาเล่นน้ำเลย ไม่มีคนรู้จักจริงๆด้วย โหยังสวยอ่ะเป็นสถานที่ที่คนไม่ค่อยรู้จักนะที่เนี่ยน้ำตกยอดน้ำเนาะน้ำตกยอดน้ำ นี่แหละครับนี่แหละครับบรรยากาศเนาะตรงนี้จะเป็นแอ่งเนาะตึกท่วมหัวอยู่เล่นได้เอาเสื้อชูชีพมาเล่นได้อยู่ มีเด็กมาเล่นด้วยสวยดีนะสวยดีส่วนมากจะเป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละอันนี้ก็มากับเราเกือบทั้งหมดเลยเนาะยกเว้นเด็กๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนเฮ้ยสรุปมันเล่นสไลเดอร์ได้เว้ยมันมีเด็กเล่นนะเห็นไหมฮะดูดูดู เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะสูงกว่าเอราวัณอีกนะโอ้คือน้ำใสเลยอ่ะใสมากพี่เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าหน้าฝนอ่ะน้ำเยอะกว่านี้อีก น่าจะเต็มตรงนี้เลย น่าจะแบบ ไม่มีที่ยืนบนหินอ่ะ ใสอะ เมื่อกี้ตกน้ำครับข้างบน <laughs> เปียกเลย แต่ข้างบนก็สวยดี มันเป็นแอ่ง อันนี้ก็เป็นน้ำตก บรรยากาศดี โอเคครับ ก็จบกันที่ไปแล้วนะครับ กับทริปของวันที่สองเนาะ โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยแดดนี่แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปอยู่กันที่คีรีวงศ์เลยนะครับ หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ จะสวยแบบไหน จะสวยยังไง เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ฝากติดตามเรากันต่อไปนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ กับทริปเว็บล่องใต้นะครับ จะสนุกขนาดไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันนะ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆน้องๆที่พาทัวร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มากับเราเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแยกกันตรงนี้แล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเจอกันทุกคน นะครับ ไว้มาเที่ยวกันใหม่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวก็ติดตามในเพจนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปนะครับ <laughs> นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกัน เจอกันทุกคน เจอกัน